ลืมแล้ว นิ่มขนาดนี้แล้วก็แพ้ไม่ได้นะครับเนี่ย แพ้แม่ลงแน่
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ ก็เข้ามาสู่เกมวอล อี พี นี้เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นเจ้า หุ่น support บ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือหุ่น Tyr นะครับ เดี๋ยวจะเป็นร่าง Unlimited เป็นหุ่นเก่าแล้วล่ะครับ ปกติตัว Unlimited ผมไม่มีหรอก ก็ตัวนี้ก็เติมมานะครับ เอามาลองเล่นดู ตัวนี้นานๆจะเคยหยิบมาเล่นทีนึงนะครับ แต่ผมเคยเล่นจะเป็นตัวธรรมดาจะไม่ใช่ Limited นะครับ เลือดจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็ผมก็ไม่มีพลขับของเขาด้วยละ ก็เลยหยิบตัวนี้มาลองเล่นดู แต่ปกติต้องใช้คู่กันกับปืน กับปืนละปืนที่เป็นสายล็อก ล็อกขานะครับ สำหรับ ถ้าจะใช้ ถ้าจะใช้ พลขับคนนี้ ต้องเป็นปืนล็อกขานะครับ ถึงจะเปิดใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวพลขับได้ แต่ทีนี้ตัวนี้ก็ เขามา ขายพร้อมกับปืนนะครับ ก็เป็นปืนเก่าแล้วล่ะ ไม่ค่อยแรงแล้วครับ ผมว่า ต้องติดตั้งปืนชนิดอื่นน่าจะแรงกว่า แต่ว่าก็หยิบมาลองเล่นดูครับ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับ ปรับเป็นปืนรุ่นใหม่ๆ น่าจะแรงกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยจัดปืนให้เขาใหม่ อี พี นี้เดี๋ยวลองมาเล่นดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยเจอกันในเกมนะครับ เทียสาย support ลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไง Mark สอง ตอนนี้ก็เลือด สองแสนเจ็ด ลองดูครับ คิวไหม คิวไหม คิวเปล่า เอาเพื่อนคิวไป สกายลอต ลองดูครับ รอชาร์จ รอชาร์จ แม่สกายลอตนี่ เลือดแทบไม่ยุบเลยเนี่ย ระหว่างที่อยู่ ในโหมด หินกิ้งนี่ แตก แตก เอาละ ตอนนี้เพื่อนยึดเสาไว้หมดแล้ว เอาละ เราหลบอยู่ตรงนี้แหละครับ เดินผ่านแล้วก็ช็อต ไปเรื่อยๆ อันนี้ปืนก้ามปูนะครับ โอ้ยยันแม่ยันแม่ เกือบไป โอ้ยันแม่ลงมารัวๆเลยครับ เกาะ เกาะเด้ง เกาะเด้ง คิว คิวเปล่า คิวเปล่า ยิงไปให้เพื่อนรอรีใหม่ครับ รอรีใหม่ รอรีใหม่ ถอยก่อน ถอยก่อน อืม เลือดเหลือนิดเดียวนี่ก็ไม่แตกเนาะ โอ้โห โดน โดนอะไรไปเนี่ย อย่างงงง เฮ้ย ตอนนี้ต้อง ต้องยึด ยึดเสาคืนนะครับ ตอนนี้เขากำลัง บุกมาชิงเสาคืน อันนี้ถ้าประมาทก็แพ้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่า สูงขนาดนี้แล้ว นำ นำลิฟต์ขนาดนี้แล้วใช่ว่าแพ้ไม่ได้นะครับเนี่ย ยันแม่ลงมา อันนี้ อันนี้ตัวใหม่ป่ะครับ ตัวใหม่เปล่า เหมือนเป็นตัวใหม่แน่เลย ไวมาก ยิงอัดไปก่อน ยิงอัดไปก่อน โอ้ แรงมาก อะไรกันเนี่ย โผล่มานี่แบบ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวให้ไททันนำหน้าไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยตามหลัง เอาเสาคืน เอาเสาคืน ไม่ได้ ไม่ได้ เกมนี้เราต้องการชนะ เร็วนั้นเร็วนั้นเร็วนั้น โอ้ยเป้าหายเป้าหายเซตเซต ยิงอัดไปก่อนครับ โดนหัวไป โอ้ยชนะไปได้ครับเกมนี้ โอ้ผมทำ damage ไปนิดเดียวเองทำลายหุ่นไม่ได้เลย โอ้แต่ในทีมก็มีคนทำ damage น้อยกว่าแต่เขายึดเสาได้ตั้งหก ทำ damage ไปเก้า เก้าแสน โอเคครับผม ก็ อี พี นี้ลองมาเล่นเจ้าหมอเทียนะครับนี่จะเป็นสาย support นานๆจะเคยหยิบมาเล่นทีนึง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว limited นะครับผมเติมมา ปกติก็ ไม่ค่อยได้เล่นสาย support เท่าไหร่ตัวนี้ก็เป็นหุ่นเก่าแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับ อี พี นี้จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีทุกคนนะครับ